ดูละครเวทีนี้เป็นไวรัลหลายอย่างเลยนะคะทั้งตอน
ค่ะ
เออ
สัมภาษณ์ทั้งหลังเวทีหอมก้งหอมแก้ม
เออ แก้ม
ก็จริงๆอุ๊ยแค่หอมแก้มเองเหรอที่เห็นกัน
อ่า
อ๋อ
มันมีมากกว่านั้นเหรอ
มีมีอย่างอื่นเหรอคะลูก
อ่า
ไม่ก็กอดไง
อ่
อ๋
คะกอดแบบ
า
อ
แนบแน่นเหลือเกินเพราะว่า
เอ
โอ้ย
เอาจริงๆแบบ
อ
อันนี้พูดจากใจจริงเลยค่ะ ปกติย่าไม่ค่อยไม่เราไม่ค่อยชมกันเอง
อ่าอ่า
เรื่องเรื่องการแสดงค่ะ
อืม
เพราะว่าแบบ มันจะมีมันจะมีความในใจว่าอ๋ออยากทำให้ดีกว่านี้เรื่อยๆก็จะไม่ได้ชมตัวเองกันเองแบบเยอะๆ
อ๋ออ๋อ เออ
แต่ครั้งนี้หนูรู้สึก
มันต้องชมเนาะ
มันอดใจไม่ได้เนอะ
ภูมิใจแบบ
อืมอืม
มาก
มาก
เกินทุกอย่างที่คิดไว้ที่เขาจะทำได้
พี่เชื่อเพราะว่าสายตาเราออกมาก
สายตาเออ มีคนมี
แต่
มัน
ได้ได้ดูกันไหม
เออ
ได้ดูค่ะ
คะ
ดู มีคนแซวว่าเออใช่
like มันแบบ beyond ทุกอย่างที่คิดไว้เลยค่ะ เพราะว่า
นี่คือ
เราได้ยินพี่แบร์ร้องซ้อมร้องอะค่ะ
เออ
ตั้งแต่แบบต้นมกเอ่อปลายมกราค่ะ
ค่ะ
จนถึงวันนี้ที่เขาไปแสดงจริง ๆอะแบบ เสียงเขาแบบ
ยาวนาน
พัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันจน
เออ มัน โอ้ my god ยังไง
oh I'm so proud of him I'm like oh my god like
บ้าง โอ้
จริงๆตอนพี่จะแบร์ร้องเรามีการไปช่วยเขาต่อบทไหมหรือว่า
ไม่ช่วยฟังเฉยๆค่ะ เอาจริงๆอะหนูร้องหนูหนูหนูไปเป็นชาลีฟได้เลย
อ๋อ
เอ
ค่ะ
โอ้ย
อเพราะว่า
อ๋อเพราะว่าเพลงชาลีฟฟังทุกวัน
ได้ทุกเพลงแล้ว
ใช่
เออเพราะว่าร้องได้ทุกเพลง
เออ
เกือบทุกเพลงแล้วไหม
ก็ได้ ก็เกือบได้เกือบทุกเพลงค่ะ
แต่เขาบอกว่าเห็น
เออ
moment หลังเวทีอะบอกว่าจริงๆอะเราอะคือมิเชลตัวจริง
วัน เออ
ที่บ้าน
อ่ะ
ใช่
ที่บ้าน
ที่บ้านคือเบเชล
มิเชลที่บ้าน
พี่ว่าเป็นมิเชลตัวจริง
ตัวจริง
ที่
ไปไปยังไงไปยังไงเขาบอกว่า
อ่าเอายังไงอ่ะ
อันนี้เป็น
มีมีคนอิจฉาไงว่า
เออ
อ๋อ
ญาญ่ามีชาลีฟตัวจริงที่บ้าน
เออเป็นของตัวเอง
ยาย่าคือตัวจริงของแบลลี่ที่
เออ ว้า
เออ
บ้านค่ะ
แล้วอิจฉาอย่างหนึ่งคือเขาพกขนมปังก้อนที่ที่ที่แผ่นอกตลอดเวลาเลย
อ่ะ
เออ
Chef Kiss
เออ อันอันเนี้ยเออ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกภูมิใจในเขามาก
เออเออเออ
ๆ เลยค่ะเพราะ
เออ
เออเออ
ว่า body ดีมากเลยย่ารู้สึก
ใช่
เออ
ว่านี่คือ body ที่ดีสุดของพี่แบร์เท่าที่เขาเคยปั้นมา
เออ
เคยคิดไหมว่าเสียงเสียงกล้ามหลังพี่แบร์อะจะเยอะขนาดนั้นคนกรีดให้อย่างเงี้ยเออ
คนกรี๊ดแบบอืม
เอาจริงๆอะสาบานเลยค่ะ
เออ
หนูยังไม่เคยเห็นมันเยอะขนาดนี้ค่ะ
โอ้
เออ
ว่าด้วยแสงสีเสียง
เออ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 
อ่า
มันมันช่วยแบบ
ส่ง
light ให้ให้แบบชัดมากๆเลยค่ะ
เออการันตีว่าอลังการที่สุดเคยเจอเท่าที่เคยเจอมาแล้วใช่ไหม
อ่ะแต่ตอนที่แสงไม่มี
เออ
หุ่นพี่แบร์ใช่ไหมคะตอนนี้หนูรู้หนูรู้สึกว่าอลังการสุดแล้วจริงๆ
ใช่ใช่ <laughs>
แล้วจริงๆหลายคนสงสัยว่าทำไมย่าต้องดูสองรอบ
ทำไมหนูต้องดูสองรอบ
เออ
เออ
support ค่ะ
เออ
เออ
แต่แต่อันนี้ไม่ได้อวยนะ
เออ
เออ
ก็อวยแหละค่ะ แต่ว่ามันมาจากใจจริง
อ่า
คือทุกครั้งที่ดูอะค่ะ มันจะมีmagic อะไรที่เกิดขึ้นใหม่ในทุกๆครั้งแล้วรู้สึกว่าพี่แบร์แบบแบบ
อ่า
เล่นแต่เอารอบไม่เหมือนกันอ่า
มันมันต่างกัน นิดเล็ก ๆ น้อยๆตลอดเวลาค่ะ
อ่า
อ่า
แล้วแบบ หนูว่าจะน่าจะดูมากกว่าสองรอบแน่นอน
แต่
แล้ว
จริงๆในสอง
ได้ข่าวว่า
กดบัตร
รอบนี้เรานั่ง
เพิ่ม
บัตรบัตร
แถวไหน
แล้ว
ซื้อแล้ว
กดบัตรไว้แล้ว
กดบัตร
เออ
โอ้
รอบสามแล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบแบบ
เออ
ซื้อไกลเกินไปอ่ะหมายหมายความว่า
อ๋อ
like แบบ in August อะค่ะ
อ่า
ซื้อตั๋วในสิงหาเดือนสิงหา
อ่า อ๋
เราจะไปกด
อ๋อ
อ
ใหม่ซื้อเดือนนี้
อ่าก็เท่ากับว่ามากกว่าสามรอบแล้วถ้าอย่างนั้นนะใช่ไหม
เออเลิศ
เดือนหน้า
นี่ต้องไปดูทุกรอบปะเนี่ยยา
เออใช่เดี๋ยวจะไป
ไม่แต่
ย่า
ซื้อเดือนหน้า
แต่เราแต่เราเป็นแฟนพระเอกทำไมเราไม่ขอพระเอก
เดือน
เราอยากอยาก
อยาก
support เอ้ย
support ค่ะสนับสนุน เพราะว่าเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อตั๋วเลย
ยา
เราก็เออ
อ๋อ
ญาญ่า อุรัสยาอยากอยากกดบัตรเอง
ใช่
ใช่
เออกำลังจะบอกว่าเออ
มีมี trick มี trick ในการกดไหมเพราะว่าหลายคนก็ต้องแยกกันเพื่อที่จะ
เพราะเหมือนเพราะว่าย่าซื้อเดือนสิงหาด้วยมั้ง
อ่า
เออ
คะ
มันมันยังมีว่าง
อ๋อเหมือนกัน
มันมันยังมีใช่ค่ะเพราะว่าพาที่บ้านไปดูด้วยค่ะอือหือ
พอว่างอยู่เออ อื
แล้วเดือนนี้ยังมีที่นั่งสวยๆ
ม
ไม่รู้ยังไม่ได้ดูของเดือนนี้อ่ะ
รอยาย่าอยู่ไหม เออ
เราเราเลือกที่นั่งไหมว่าเออมุมนี้ได้แล้วเราไปย้ายมุม
เออ
ตอนนี้นั่งนั่งหน้าสุดมาแล้วแบบถอยหลังมาอีกหนึ่งกึก ว้าว
ไม่เป็นไรลูก
ว้ายอะไร
ตกใจอย่าตกใจ
เออ
เดี๋ยวจะแบบแบบซื้อแบบถอยหลังมาอีกนิด
อ่
จริงๆพอพอ
นึงค่ะ
า
เออ
พอวันนั้นย่าได้คุยกับพี่แก้มไหมอ่ะ
เออแก้มกุล
คุยค่ะ
เขาเป็นยังไงบ้าง
เขาน่าเขาน่ารักมากเลยย่าสำหรับย่าย่ารู้สึกว่าแบบแบบพี่แก้มเขาเป็นสเปคของย่าแล้วกัน
ได้ได้
โอ
นะคะแบบแบบ
้
เออ
like like she's so แบบ she's very beautiful
อ่า
เออเออ
ค่ะอือฮึก็เลยแบบ
แต่มีคนแซว
แต่อย่างในฉาก
fan girl นิดหน่อย like
อ่าคือ
โอ้
ah
สมัครเลยสมัครเป็น fangirl แล้ว
ชอบมากเสียงเขาแบบ
เออ
ขนลุก
แต่มีคนบอกว่าหน้าเหมือนเออ
เรามีให้กำลังใจเขายังไงบ้างเพราะในฉาก love scene เขาไม่ค่อยกล้า
เออ
สัมผัสตัวพี่แบร์มาก
ช่วงแรกๆรอบ
เหรอ
ใช่เรามีอนุญาต
เออ
แรกๆรอบแรกๆ
เขามาหรือว่ายังไง
เหมือนมันไม่โดน
เออ
อุ้ย
อ่ะเหมือนเขาแบบ
มันมันมันแบบว่ามันแบบ
อ๋อโอเคค่ะ
เออ
จับไปเลย
อ่า
เออ
ทำไมเสียงสูงอะ
อนุญาต
ไปเลย
ย่า
จะได้เออเออมันแบบทุกคนจะได้
เออ
โอ้ยไม่ได้มันมันคือการแสดงค่ะ เราไม่ได้เราไม่ได้ห่วง
เออ
ไม่ได้ห่วงไม่ได้
ไม่ได้ห่วงแต่ห่วงเรื่องนี้ไหมเพราะ love scene จูบจริงห้าสิบห้ารอบ
เออ
หนูอยากจะบอกว่าหนูคูณเลขไว้แล้วด้วย
เออคุณเล็กเลยด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเรื่องเพราะว่าครั้งหนึ่งมันจูบสามรอบ
ได้ได้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
คุณเรียกว่าต้องจูบเท่าไหร่อะเหรอ
ครั้งหนึ่งมันจูบสามรอบนะ
ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
ก็คูณห้าสิบสามไปสิคะ
โอ
ห้าสิบห้าไป้ ร้อย
ย่าแต่ยังไม่รวมซ้อมนะ
เออ
ไม่เนซ้อมไม่นับ
ซ้อมเอาไว้จูบ
เอาไม่นับ
ซ้อมไม่นับ
เออ
ทั้งหมดร้อยห้าสิบรอบร้อยห้าสิบจูบ
ก็คือทุกวันตอนกลับบ้านนะคะ
เออ
เขาบอกว่าลืมอะไรหรือเปล่า
เออ
ฮะเอาคืนมาเลย
เออ
แสดงว่าต้องคืนเท่ากับที่เขาจูบเลยนะ
ร้อยห้าสิบ
เออ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปทดเอาทีหลังได้ค่ะ
อ่
โอ้ย
ไม่
หรือ
า
ซีเรียส
ว่าต้องคูณคืนให้อีกคะคุณ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเออ ตายแล้ว
เออยังมีอีกทั้งชีวิตไม่เป็นไร
เออ
ว้า
แต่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 ตอนที่ดูอะ
แต่
เออเออ
ค่ะย่ายังแบบพูดว่าแบบเอาอีกเอาอีก
เออ
เออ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 
ใน
ค่ะ
ไม่เป็นเพราะ
ขนาดคุณไม่ห่วง
เออ
ไม่ห่วง
ไม่หมายหมายความว่าอยากให้เขาแบบเล่น
เออ
เออ
อีกเล่นอีก เอาไปเลยเต็มที่
ยา
เออ
นี่ล่ะ
ยายา
ยืนยันตรงนี้ว่าเราไม่ห่วง
เออ
ไม่ห่วง
ไม่ห่วง oh no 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 มันคือการแสดงค่ะ
เออ
แล้วก็
เออ
ย่ารู้สึกว่าแบบ choreograph ทุกอย่างแบบ
อ่า
แบบแสงที่กระทบอุ้ย spoil ไม่ได้แสงแสงที่กระทบในฉากนั้นอะ
อ่าอ่าอ่า
มันดูแบบ emotional มาก
สวย
หนูยังแบบ
สุดโรแมนติกเนาะ
ย่าใช่ค่ะ มันโรแมนติกมาก ชอบมากอยากเอาอีก
เออแต่
ค่ะ
เออ
มีคนแซวว่าย่ากับพี่แก้มคล้ายๆกันหน้า
เหรอ
เออ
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 เฮ้ย
ได้เนาะ
ใครที่ยังไม่ดูดูก็ฝากเชิญชวนในใครของ
อ่ะ
ค่ะก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆค่ะมัน
ภูมิใจสุด
มัน มันดีมากๆมากๆจริงๆค่ะแบบแบบรู้สึกว่าคำพูดอธิบายมันมันสื่อไม่ครบในความแบบว้าวของของ performance ครั้งนี้ค่ะ ก็ฝากฟ้าจรดทราย The Musical สองพันยี่สิบสี่
ๆโอ้โห
ด้วยค่ะ <laughs>
อ่ะถามถึง moment ที่ไปเจอกับคุณตียองเ
อีกเรื่องหนึ่ง
คุณเรียงเ
อแจจังกึ
ค่ะ
อคุณยายจัง
ม
แต่จังกึ
เกิ
เป็นยังไง
มค่ะ
มใน
บ้าง
เขาน่ารักมากเลยอ่ะ
ตำนานอืมอืม รู้สึกเป็นยังไงไหมไปแบบนั่งใกล้กันด้วย
ค่ะ ก็จริงๆ
เออ
อยู่ด้วยกันหลายวันพอสมควรค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็รู้สึกว่า เขาเป็นคนที่น่ารักมากๆ แล้วเขาเป็นคนที่ take care ตลอดเวลาค่ะ
เออ
แล้วเขาถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมเหนื่อยไหมแบบ
อ๋อ
you บินมาตั้งไกลแบบ you แบบ jet lag ไหมเขาเขาแบบถามทุกวันเลยแล้ว
เออเออเออ
I felt very happy ค่ะ like it was so nice
มันมันมี moment น่า รักที่เขาจับหน้าเรา
เขาจับหน้าเรา
ใช่ค่ะ เขินดีค่ะ แบบหนูแบบ
<laughs>
เอ
ค่ะ
เออ
เออ
อ
ได้ได้คุยกับเขาแล้วมันแบบเออ
service พิเศษอะไรบ้างคะเขา service พิเศษ
เออ
เหมือนเขาเป็นห่วงตลอดเวลาค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ เหมือนแบบเหมือนแบบเขาเขาเขาถามตลอดเวลาว่าแบบเฮ้ยแบบแบบตอนที่ตอนที่
เป็นห่วงตลอดเวลา
you มาเดินทางมาเป็นยังไงบ้างหนาวไหมนะเนาะอากาศมัน
เออ
drop ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาถามว่าเอาแจ็คเก็ตฉันไหม
อ่า
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
เออเขาเขาดูแบบอบเขาดูอบอุ่นเนาะ
อ
ใช่ค่ะอบอุ่นมากๆค่ะ
ดูเอ็นดูเรา
อ๋อ
นี่ไง
ไหม
เออ
น่ารักมากๆจริงๆค่ะ สวยด้วยค่ะ
เออได้ได้ถามเขาบอกไหมว่าช่วยทำอาหารให้เกาหลีให้ยาย่ากินหน่อยนะ
เออ
อืม ไม่มากิมจิกันเหรอ
เออ
มากิมจิโชว์
<laughs> แต่เขาก็พูดพูดเรื่องทำอาหารเกาหลีด้วยนะคะ
เอา
ใช่ค่ะ
เคยเคยได้เห็นผลงานเขามาก่อนบ้างไหม
แต่จังกึมเนาะ
ดูค่ะดูค่ะดูค่ะ เรารู้จักอาหารเกาหลีเพราะเขาเลยค่ะ
เออ
มีให้สอนท่าไหมคะ
ดาดาดา
เนี้ย
อะไรนะ
ไม่กล้าถามตรงนั้นนะคนมันเยอะ <laughs>
เออ เออแต่ก็เป็น
ก็ถือ
moment น่ารักน่ารักกับ
ใช่ค่ะประทับใจมากๆเขาน่ารักมากๆจริง
เออ
เขาสวยขนาดไหนเพราะเขาอายุแบบมีอายุแล้วแต่เขายังสวย
ๆค่ะใช่ค่ะสวยสวยแบบ like เอาอยู่มากๆทุกลุคเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าเราเราเจอกันหลาย ๆ วันจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ เสื้อผ้าหน้าผมเปลี่ยนทุกวันแต่เขายังสวยมากๆทุกวัน
เห็นใกล้ๆแล้วหน้าเด็กมากเลยนะหน้าเด็กเลย
หน้าเด็ก
เออ
จากตาเนื้อเนาะได้เห็นพิสูจน์ไป
อืม
ตาเหนือ
แล้วความสวยจริง
สวยจริงค่ะ
เอ้ย
พิสูจน์เป็นตาเนื้อแล้วเนาะ
<laughs> รู้สึกด้วยตาเนื้อสวย
พิสูจน์แล้ว
เออ
จริง
เออ
โอเคขอบคุณพี่ย่า
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ากลับมาเป็นคนเดิมแล้วค่ะ
<laughs>
นะพี่คือถ่ายรูป
ไอ้ย่าจ้า